สวัสดีครับ คลิปนี้พามาชมเจ้ายันม่ากันหน่อยครับ EF 514T ครับ โอ้ย เห็นแบบนี้นึกถึงอดีตครับ นึกถึงสมัยที่ผมมีรถไถยันม่านะครับ 49 โอ้ นึกถึงเลยอะ สมัยนั้นก็ขับเองด้วยครับ ขับเองแล้วก็ให้พ่อขับให้ครับ รถใหม่ๆเลยพ่อเป็นคนมาขับครับ นี่ครับ รับจ้างดันกองดินแบบนี้เลยครับ อันนี้เขาเรียกว่าตัดยอดนะครับ พอเทอัดๆไว้ก็รถไถมาตัดยอด โอ้โห นึกถึงอดีตเลยครับ ขับแบบนี้แหละ แรงจัด ขับโดยน้องเขมครับ น้องเขม เรียกว่าบักเข็มครับ เป็นงานตัดยอดครับ งานตัดยอดที่สบายมากรถไถครับ แต่คนขับก็ต้องฝีมือหน่อยครับ ต้องรู้จักอ่านงานครับ ขับไปด้วย อ่านหน้างานไปด้วยครับ ว่าต้องดันไปตรงไหนบ้าง โอ้ นี่ใส่ 31 แล้ว ใส่เกียร์เร็วเลยครับ มือโยก control ต้องคล่องนะครับ ไม่งั้นรถดับครับ เพราะว่ารถไถไอ้ยันม่ามันรอบจัด รอบเกียร์นี่รอบจัดเลย ถ้าเป็นผมเอาไว้เก็บงานครับ รอบนี้ นี่รอบนี้เอาไว้เก็บงานรูป โอ้ โอ้ เห็นว่าดันง่ายๆแบบนี้ ลองขึ้นไปจับเด้อ บอกเลยว่าไม่ง่ายอย่างที่คิดครับ มือต้องเร็วครับ มือเร็ว ขาต้องเร็ว โอ้ ม้วนดีจังเลย โอ้ ดินนี้ดันง่ายเถอะ นี่ เกือบดับ เห็นไหม เห็นไหม นี่รอบนี้มันจะเร็วหน่อยครับ โชว์ฝีมือหน่อย โชว์ฝีมือหน่อย โอ้ ใบดันหน้าก็เหมือนกับยี่ห้อ น่าจะตัวเดียวกันกับยันม่า 49 ผมเลยด้วยนี่ โอ้ โอ้ ม้วนดีแหละ นี่ครับ เขาเรียกว่าเด็กขยันครับ เท่าที่ฟังพ่อเขาพูดมาคนนี้เขาขยันมากเลย คือชอบรถนะครับ สนใจรถครับ เราก็ไม่กิน บุหรี่ก็ไม่ดูดครับ ตั้งใจทำงาน น่าสนับสนุนครับ คนแบบนี้ พ่อแม่มีตังค์เนี่ยน่าลงทุนให้ครับ ซื้อรถให้ขับเลย นี่โอ้ อนาคตไปไกลครับ อายุยังน้อย ตั้งใจทำงานครับ สักวันเดี๋ยวจะได้ดีอยู่หรอก สู้ๆไป สมัยพี่ก็แบบนี้แหละ ก็สู้ครับ ขับรถเองด้วยอะไรเองครับ มาทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยจะขับเท่าไหร่แล้วล่ะ เพราะว่าขับมาเยอะแล้วครับ เป็นมาทุกรูปแบบแล้วสำหรับงานรถไถ รถหกล้อ รถแมคโคร ให้น้องๆเขาได้ทำได้เกิดบ้าง นี่ครับ คนรุ่นใหม่ ไฟแรง เป็นลูกผมแบบนี้นะ โอ้ย อยากได้รถอะไรเดี๋ยวซื้อให้เลย ขยันแบบเนี้ย เด็กมันขยันเราต้องสนับสนุนครับ นี่ช่วยพ่อแม่ทำงานหาเงิน ไม่กินเหล้าไม่เที่ยวเตร ไม่เกเร น่าสนับสนุนครับคนแบบนี้ อายุเท่าไหร่นี่ ถ้าดูไปแล้วเหมือนจะเรียนแค่ม.3หรือเปล่าเนี่ยน่าจะม.4 ม.5มั้งนี่ ดูไปแล้ว โอ้ สนใจงานอยู่ครับคนนี้ครับ สู้ๆเด้อ เดี๋ยวสักวันเองก็จะอนาคตเองไปไกลแน่แหละ เผลอๆไปเจอเฒ่าแก่ที่มีลูกสาวเนี่ยเขาก็ชอบนะคนขยันแบบนี้นะครับ เขาไม่ได้เลือกว่าจะมีฐานะยากหรือจน ถ้าคนที่เขาเคยลำบากเฒ่าแก่ที่เคยลำบากมาก่อน เขาจะดูการทำงานครับ ว่าเฮ้ยคนนี้มันขยันไว้ถึงครอบครัวจะจนยังไงเขาก็รับได้ครับนี่ สู้ๆไป ตั้งใจทำงาน ผมเชื่อเลยครับว่า คนที่พยายามคนที่ตั้งใจทำงาน ผมเชื่อว่าสักวัน จะเป็นวันของเขา สักวันเขาจะต้องเจอกับ คนดีๆครับ สักวันต้องเจอเถ้าแก่ดีเห็นใจ ในความตั้งใจของเรานะครับ ผมเชื่อนี่ครับเชื่อครับ ทำงานไปเถอะ ขยันให้เขาเห็น ขยันทำงานให้เขาเห็นสักวันเขาจะเห็นผลงานของเรา เดี๋ยวเขาจะ หยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้หรือไม่เขาก็จะ เขาเรียกว่าอะไร เขาก็จะรับเรา ไปอยู่หรือว่าให้โอกาสเราในการดูแล กิจการหรือทำงานครับ เชื่อเลยว่าเถ้าแก่ที่เขา รวยๆเขาลำบากมาก่อนนะครับไม่มีใครที่อยู่ๆก็รวยเลยครับเขาต้องลำบากมาก่อน เนี่ย ทำงานให้เขาเห็นค่าในตัวเราครับ อย่าไปทำงานจะเรียกเอาแต่ค่าแรง ทำงานให้คนอื่นเขาเห็นความดีความเข้มแข็งความพยายามของตัวเรา แล้วเราเองก็จะมีค่าครับเขามองเห็นเราปุ๊บเฮ้ยเขารู้เลยว่าเฮ้ยนี่มันสนใจงานเลยมัน ทำงานมันเก่งมันฉลาดมันเอางาน สักวันเขาก็จะพา ไปอยู่ด้วย หรือว่า ให้บริหารกิจการ หรือว่ามีทุนให้ต่อยอดนะครับ ทำไปเถอะ เห็นค่าแน่นอนเชื่อผม ผมเคยมาก่อน อย่างที่ผมเคยเล่าผมเคยไปไต้หวันมา ไปทำงาน เดือนแรก2 เดือนผมร้องไห้น้ำตาไหลอยากกลับบ้านเพราะว่างานมันเหนื่อยงานมันหนักโทรหาพ่อโทรหาแม่ แม่บอกกลับไม่ได้ลูกแม่ยืมเงินแสนเข้าไป ผมก็สู้ครับสู้ตั้งใจทำงานสู้ สู้จนหัวหน้างานคนไต้หวันเขาเห็นว่าผมเป็นคนที่ หัวสมองไปเร็วเป็นคนน่าจะคนฉลาดคนตั้งใจทำงาน จนหัวหน้าคนไต้หวันเป็นคนไต้หวันเลยนะครับเป็นหัวหน้าเลย คนไต้หวัน แต่แกพูดไทยได้บ้าง แกก็ดึงตัวผมเข้าไปอยู่ในแผนกงานของแกอ่ะ คือให้จากตอนที่ผมไปผมอยู่แผนกอื่นแต่พอแกเล็งเห็นผม ไอ้นี่มันไปต่อได้มันน่าจะสอนไปง่าย แกก็ดึงตัวผมอ่ะ ไปอยู่แผนกแกเลย แผนกแกคือแผนกชุบนะครับโรงชุบทองเหลืองให้กลายเป็นเลดนะครับ แผนกแรกที่ผมไปที่ผมร้องไห้กลับบ้านคือแผนกล้างพวกสเตนเลสให้มันลอกออกนะครับ จากทองเหลือง ใช้สารเคมีน้ำกรดกำมะถันแล้วก็น้ำร้อนบวกสารเคมีผสมกันไป เสื้อผ้ารีวายริมแดงของผมขาดยุ่ยหมดนั่นแหละผมอยู่แผนกนั้นแหละผมร้องไห้อยากกลับบ้านเลยทำไปทำมา หัวหน้าฝ่ายแผนกชุบเดินผ่านมาทุกวันเขาก็สังเกตเขาก็เข้ามาคุยกับเราด้วย เห็นว่าเอ้ยนี่มันสมองมันดีเว้ยไปทำมาแกก็ขอตัวผมนะครับ ดึงตัวผมไปอยู่แผนกชุบเลย แล้วก็ให้คนไต้หวันเอ้ยให้คนเวียดนามมาแทนผม คนเวียดนามที่มาแทนคือเวียดนามที่เข้ามาใหม่นะครับ คือเข้ามาทำงานในบริษัทนั้นคือเดินทางมาจากเวียดนามเลยเข้ามาใหม่ ให้คนใหม่อ่ะมาแทนผม ดึงตัวผมไปอยู่แผนกโรงชุบ แล้วก็ให้พี่คนไทยชื่อพี่ฉลองอยู่ในนั้นมา9 ปี สอนวิชาทุกอย่างให้ผม พอผมเป็นพี่ฉลองก็ไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วแกครบกำหนดกลับบ้านแกก็กลับบ้าน และแกก็ไม่มาอีกเลยครับ เพราะว่าผมทำแทนเป็นทุกอย่างแล้ว ประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นก็ตั้งใจทำงานครับ อย่างที่ผมบอกทำตัวเราเองให้มันมีค่า ให้เขาเห็นในความตั้งใจ ให้เขาเห็นในความสามารถของเราเองสักวัน เราก็จะประสบความสำเร็จเจอสิ่งดีๆ เจอเจ้านายดีๆ นะครับ สู้ไปเด้อน้องเข็ม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ